ใช้สินค้าจากร้านเรา 100% สวัสดีค่ะ
ใช้สินค้าจากร้านเรา 100% ค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่เจริญสุขรีวิว
รีวิ ว
วันนี้พามาเยี่ยมชมบ้านลูกค้าอยู่ที่อำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งลูกค้านะคะไว้วางใจเลือกใช้วัสดุก่อสร้างนะคะที่เจริญสุขโฮมพลัสของเราแบบ
อืม
100%
ร้อยเลย
นะคะ เดี๋ยวพาไปชมด้านในนะคะว่าจะสวยงดงามขนาดไหนนะจ๊ะไป
อย่างไรนะคะ ไปเลย ชารามด้านในจริงๆเริ่มจากประตูเลยเนาะพี่เพชรว่าสวยมากก็ของจากของร้านเราเหมือนกัน
สวยมาก ประตูเนี่ยจะไม่ใช่ไม้นะคะ
อืม
แล้วก็ไม่ใช่เหล็ก
อืม
เป็น UPVC ซึ่ง
อืม
บางเบาเหมาะกับบ้านใครที่มีเด็กเล็ก
ใช่
นะคะ ก็คือไม่ต้องกลัวว่ามันจะหนักหรือมันจะแบบ คือมันเปิดง่ายผู้สูงอายุอยู่ก็คือเปิดง่ายนะคะ
เปิดง่าย
แล้วก็ด้วยลูกบิดที่ดีไซน์ออกมาได้เข้ากับประตูมาก
สวยมาก
สวย และที่สำคัญคืออันนี้คือทึบไม่ต้องติดผ้าม่านกันด้วยนะคะ
อืมนะคะ
ดีมากๆเลย
เข้ามาดูด้านในนะคะ ทุกอย่างเลยเพราะว่าลูกค้าบอกว่าเนาะ100%จริงๆ
100%
ทุกอย่างเลยนะอ่ะเริ่มจากตรงไหนแต่จริงๆไฮไลท์ของบ้านหลังเนี้ยคือประตูนะ
นะคะ ถูกต้อง
ประตูสวยหมด อืม
ดูสิ
ประตูสวยมากทุกคน
มันเป็น UPVC
นะคะแล้วก็เป็นเหมือนกับแผ่นกระจกเนาะพี่เพชร
ใช่
อืม สวยมาก
สวยมากเลยนะคะ
นะคะ
การเลือกสี การออกทรง
อืม
ออกแบบทรงบ้านนะคะ แล้วก็การออกแบบพวกครัว เดี๋ยวไปดูครัวก่อนดีกว่ามา
มาไปดูครัวมาทุกคนตามมา นี่เริ่มมาเห็น
ต้องบอกก่อนมันมีของแล้วแหละ เพราะลูกค้าเข้าอยู่แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ
ค่ะ
ก็คือ
อาจจะมีของใช้ลูกค้าด้วย
นะคะ มาเรามาดูกันเลยนะคะ อันนี้มีแกงอะไร
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่นะคะ นะคะทุกคนค่ะนี่เลยอะไรบ้างพี่เบสดูสิ
อุ๊ยหอมนะ
โอ้หอมจริงคุณแม่ขอชิมด้วยเลยได้ไหม
นะคะ นะคะ เริ่มต้นจากซิงค์ครัวเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ซิงค์ครัวลูกค้าก็จะเลือกเป็นเคาน์เตอร์
ค่ะ
นะคะ เป็นการปูบานซิงค์
อืม
นะคะ ติดบานซิงค์จาก Yes Molding นะเข้าได้นะ
ค่ะ เข้าได้นะ
<laughs> แล้วก็นะคะ ใช้กระเบื้องลายหินอ่อนนะคะ ที่ตัดสีดำแบบนี้สวยมากๆนะคะ แล้วก็มีการดูดีไซน์ของเขาเนาะ
ค่ะ เออทั้งหมดสวยมาก
ใช่นะคะนี่ก็คือ
นะคะ
นี่ไง
เออจากของร้านเราเหมือนกัน
เห็นไหม
โอเค
สวยมากนะคะ
นะคะสวยมาก
ล้างจานล้างอะไรตรงนี้ได้เลย
ทั้งหมดนะ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เออเนี่ยค่ะ
นะนี่คือห้องครัวดีไซน์และ ชอบตรงที่เป็นล็อกของการทำเครื่องซักผ้าตรงนี้เนาะมีการปูกระเบื้องขึ้นมา
เอออยู่ตรงนี้เลย เพื่อแบบน้ำเนาะส่วนมันไหลมันอะไรเนาะจะได้ไม่แบบเลอะ
นะคะ ใช่ เนี่ย แบ่งชัดเจนเลยนะคะ
ทำดีมาก
ใช่แล้วแล้วก็ประตูด้านในตรงนี้
นะคะ นี่
ตัวด้านนอกที่ออกไปรับลมเนี่ย โอ้ ลมแรงมากเลย
ลมแรงลมดีมากประตูสวย
อันนี้ก็เป็น UPVC เหมือนกัน
ค่ะ
นะจ๊ะ แบรนด์ดังเลยนะ
ประตูสวยมาก
สวยมากนะคะ
นะคะอะไรอีกเข้ามาเนี่ยตู้เย็นเบโค
การเลยนะคะ นี่
มาจากร้านเรา <laughs> ยังนะคะอันนี้อาจจะยัง
ตู้เย็นนะคะ 2 ประตูจากเบโก้ค่ะ
ค่ะ นี่เลยนะคะโอ้โหครบเซตนะไม่ได้มีแค่วัสดุก่อสร้างเดียวเนาะพี่เพชรก็คือมาหมดทุกอย่างเลยนะคะทุกคนค่ะ
ใช่แล้วนะคะ สีลูกค้าเลือกใช้เป็นโทนสีไข่
นะคะ
นะ สีไข่ ออกไข่ครีม
อืม
นะจ๊ะไม่ขาว
ค่ะ
ล้วนเนาะเป็นแอบขาวครีมแล้วก็ติดกับตัว กันเปื้อนนะคะเป็นไม้บัวด้านล่างรับกับกระเบื้องลายไม้
อืม อืม ลายไม้สวย
ลูกค้าใช้เป็นลายเดียวทั้งหลังนะคะไม่ได้มีลายอื่นเลย
อืม ค่ะ นะคะ
ใช่
สีก็เป็นสีแบรนด์ดังเลยนี่สีนิปปอนเนาะ
อืม สีอะไรใช่ไหม
อืม ใช่ใช่ใช่
อ๋อโอเค
สีนิปปอนทุกคนค่ะ
สีเนปอน
ก็คือสวยมากนะเห็นไหมสีเสือแต่จริงๆเรามีหลายแบรนด์
ใช่มีหลายแบรนด์นะคะมีตั้ง
คือมันขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าอยากได้สีเฉดไหนเข้ามาถามที่ร้านของเราได้เลยนะคะก็จะมีพี่ๆพนักงานแนะนำ
ใช่ ถูกต้องแล้ว ถูกต้องเรามีพนักงานบริการนะคะคอยที่จะ
ค่ะ
ออกแบบให้นะคะดูเฉดสีให้แล้วก็ลูกค้าอยากได้โทนสีไหนเข้มอ่อนกลางอย่างไรบอกได้เลย
ค่ะ ค่ะ
นะจ๊ะ ที่นี่3ห้องนอน
ค่ะ
1 ห้องน้ำนะคะ1ห้องครัวแล้วก็มีเป็นห้องโถงด้านนอก
หนึ่งห้องน้ำ ห้องโถง
นะคะเอาไว้นั่งรับลมเดี๋ยวจะพาเข้าห้องนอนสัก1ห้องนะคะขออนุญาต
เนี่ยค่ะ อ่ะ แอบดูประตูก่อนไหมพี่เพชร
มาดูประตูก่อน
ประตูเขาจากโฮลีวูดแล้วก็ลีโอวูดนะคะก็ของร้านเราเหมือนกันเนาะดีไซน์สวยงามดูทันสมัยหมดเลยอืม
ใช่ สวยนะจริงๆมันแบบเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าอะไรนะตัวแต่งตรงเนี้ย
มันสวยมาก เออตัวจะเป็นแบบซอล่องฝังเส้นอลูมิเนียมสีดำอืม
ขอบอะ มัน แล้วคือมันแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยแล้วดีไซน์ก็คือแบบ
ดูหรูดูสวยอ่ะ
ใช่
สำหรับตรงนี้นะคะ นะก็จะแอบดูม่านทั้งหมดเรื่องสีเรื่องม่านนะทุกคนขาก็มาจากร้านเจริญสุข
ใช่ มาจากร้านเรา
ทั้งหมดเลยนะเพราะว่าเนี่ยฮะลูกค้าบอกว่า 100% จริงๆเนาะ
ใช่
เออหรือจะเป็นในส่วนของเขาเรียกอะไรพี่เพชรฟูกเหรอ
ทุก
ที่ร้านเราก็มี
นี้ สวย
6 ฟุต5 ฟุตอะไรมีหมดทุกคนขาก็คือครบเซตแอร์นะคะก็มีเหมือนกันนะคะทุกคนขา
อืม ใช่
ได้ทั้งหมดเลยเนาะพี่เพชรจะเป็นราวก็มีตัวม่านก็มี
ถูกต้องแต่ว่าในเรื่องของสีนะคะภายในห้องนอนเนี่ยลูกค้าจะเลือกถ้าเป็นผนังก็จะใส่เป็นม่วงเลยเนาะ
เออม่วงผนังม่วง
เป็นม่วงแต่ไม่รู้ว่าเบอร์อะไรเดี๋ยวจะกลับไปถามพี่พีแล้วก็จะขึ้นเบอร์
เดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้
ขึ้นเฉดสีให้ว่าเป็นเฉดสีเบอร์อะไร
แต่เย็นนะพี่เพชรสีม่วง
มันเป็นสีโทนเย็น
ลองจับดูสิ เออมันจะทำให้ห้องเย็น
ใช่บ้านมันไม่ร้อน
เย็นมากนะคะ
เออ
อ๋อพอปิดตรงนี้แล้วมันก็สีสบายด้วยมัน
สบายตา
ทำให้หลับเออสบายตาน่าจะหลับสบายเลยอะ
อนาคตก็จะมีทีวีว่างก็ดูแบบสบายตาขึ้น
เออใช่ใช่ใช่ติดทีวีตรงนี้ได้อีกเลย
นะคะ พวกสวิตช์ไฟพวกปลั๊กไฟลูกค้าก็เลือกใช้เป็นโทนดำหมดเลย
อืมใช่นะคะอ่ะห้องน้ำสิ
นะคะ มีคนเข้าหรือเปล่า ใช่ไหม
มีคนเข้าหรือเปล่าคะ
จริงไหมหรือมันเปิดไม่ได้
น่าจะใช่
ก็ไม่มีใคร
คนที่ไหนเข้า
มาดูหยกพาดูห้องน้ำเลยค่ะ
นะคะมาดูสำหรับห้องน้ำนะคะห้องน้ำด้านในก็จะเป็นของอเมริกันซะส่วนใหญ่เนาะเออเนี่ย โถสุขภัณฑ์สายฉีดหรือจะเป็นนี่ฝักบัวอาบน้ำนะทุกอย่างเลยนะซึ่งลูกค้าก็เลือกสินค้าเนาะจากร้านของเราหมดเลยสามารถตกแต่งให้ดูสวยงามนี่ฝั่งนี้สวยทุกคนมาดูเห็นไหมกระจกนะฮะสวยงามมากนะฮะเป็นดูแบบทันสมัยดูสวยนะสำหรับห้องน้ำกว้างพอดีอาบน้ำได้นะเออทำธุระอะไรได้เลยเนาะพี่เพชร แล้วเขาเลือกประตูเนี่ยเขาเลือกประตูแบบ เปิดได้ เปิดได้นะจ๊ะ
มันเข้ากับจริงๆลูกค้าต้องบอกลูกค้าอย่างนี้ลูกค้าฉลาดเลือกมากๆ
อืม อืม
คือลูกค้าใช้เป็นในตัวโทนดำสำหรับห้องนอน
อืม
แล้วห้องน้ำใช้เป็นโทนขาวแล้วไม่ได้เยอะนี่ไงตัวเส้นขาวอ่ะคือมันเหมือนมันรับกันอ่ะ
อืม อืม รับกันมาก
ใช่มันรับกันเห็นไหม
อืม
รับกันอย่างนี้เลย
สวยมากๆเป็นมุมห้องที่แบบสวยนะทุกคนขาแล้วก็จะมีอีก2ห้องอะไรว่าไปนะทุกคนขานะคะ
ใช่
พัดลมนี่ก็ของร้านเราเนี่ย
อ่า ด้านบนนี่ไงพวกฝ้าพวกไฟ
อาตาริ โอ้นี่ไง
ใช่ไฟตัว
ไฟก็สวย
โคมไฟระย้าพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ค่ะทุกคนขาลูกค้าเลือกติดเป็นไฟนะมีไฟโคมนะคะทุกคนโคมซาลาเปาแล้วก็จะเป็นไฟดาวไลน์ฝังฝ้า แบบนี้สวยเนาะพี่เพชรพอติดเป็นโคมไฟแบบดาวไลน์ฝังฝ้าเข้าไปมันจะดูแบบดูหรูอะดูสวยขึ้นมาเลยดูทันสมัยนะคะ
สวย ใช่แล้ว
นะคะสำหรับตรงนี้
จะเห็นว่าด้านนอกลูกค้ายังไม่ได้มีการติดม่านนะคะเพราะว่า ม่านเนี่ย วันนี้เราเพิ่งหิ้วมาให้ลูกค้าเพราะว่าเป็น pre-order นะคะ
เพิ่งหิ้วมา
pre-order
ค่ะ
ลูกค้าสั่งผ่านพิเศษเลย
ใช่ค่ะก็คือลูกค้ารอให้เรามารีวิวบ้านพร้อมเอาม่านมาส่งให้เลยนะคะ
ถูกต้อง ถูกต้อง อย่างตัวเนี่ยกระเบื้องเนี่ยทุกคนถ้าทุกคนไปดูที่ร้านกระเบื้องร้านเราอ่ะจะเห็นว่ามันเยอะมากแล้วทีนี้มันวางแค่เป็นแบบเป็นกองอะเนาะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
มันวางแค่เป็นแบบจุดๆซึ่งเราไม่รู้เลยว่าถ้าเอามาปูแล้วอ่ะมันจะเป็นยังไง
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วลูกค้าดูเป็นแนวทางได้นะคะว่าลายเนี้ย
เป็นแนวทางได้ พอปูจริงแล้วจะเป็นแบบไหน
ปู มัน feel เหมือนคล้ายๆไม่เชิงลายไม้นะโยก
อืมอืมอืม
มัน feel เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเหมือนมีการไล่ระดับไปเนาะเป็น
อืมอืม
feel แบบการไล่ระดับไปอ่ะ
ใช่
มันไม่ใช่ว่าลายไม้นะ
คือบางทีเนี่ยเราไปดูที่เชลฟ์เงี้ยเราก็อาจจะรู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยภาพในหัวมันเป็นแบบนึงแต่อันเนี้ยดูภาพจากคลิปของเราได้เลย่ว่าจะได้เห็นชัดขึ้น
นึกไม่ออก ใช ถูกต้อง
เนาะ
เป็นแนวทางได้แบบนี้ใช่แล้วไป
ค่ะ นะคะ
เดี๋ยวพาไปดูด้านนอกสักอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะมีมุมสูงให้ดูด้วยนะคะ
พาไปดูรอบนอกรอบนอก ใช่ค่ะไปดูรอบนอกกันดีกว่านะคะสำหรับ
เนี่ย เขาก็จะเขาเรียกว่า ใช้เป็นในเรื่องของตัว
ฝนตกทุกวัน
ได้เลยเนี่ย
ฝนตกทุกวันใช่ไหมคุณแม่
เห็นไหมไม่ทำความสะอาด
ยายน่ะมีแต่หลาน
อ่ะเดี๋ยวพาชมสีนะคะสีทาภายนอก
ค่ะ
ด้านนอกเนี่ยที่เลือกใช้เนาะ
คือเลือกสีใช้สีโทนเย็นน่ะพี่เพชร
ตัวฐานกันเปื้อนเนี่ยคือสีน้ำเงินค่ะน้ำเงินเข้มเลยหยก
อืม อืมน้ำเงินเข้ม
เข้มเลยเข้ม
อืม
แล้วก็ตัดนะคะกับตัวกันเปื้อนขาวแล้วก็มาฟ้าแล้วก็ขาวฟ้า
ตัดขาว อ่า อ่า
ลูกค้าใช้โทนหลักๆคือสีฟ้านะคะแต่ตัดกับน้ำเงินเข้ม
อืม อืมเป็นโทนเย็นๆค่ะ
เดี๋ยวขึ้นตัวแม่สีให้นะคะเฉดสีให้ นะคะอ่ะมาจากด้านข้าง ด้านข้างเนี่ยจริงๆถ้ามองเนาะจริงๆใช่ไหมนิปปอนนะคะ
นี่ไง ถังนิปปอน โอเค
นี่แหละชอบตรงนี้
อุ้ยสวยจังพี่เพชร
เขาเรียกว่าหินกาบค่ะโยก
อ๋อ
ค่ะหินกาบนะคะ คือมันแต่งบ้านทำให้ด้านบ้านดูมีมิติ
ใช่
นะคะดูมีมิติดูแบบ ดูมีอะไรอะไรขึ้นมาเนาะ
ค่ะ
ถ้าเราทำเรียบๆแบบเนี้ยมันก็จะแบบเดิมๆ
อืมมันจะต้องมีมุมที่ pop up ขึ้นมาด้วยอืม
อันนี้คือเสริม ถูกต้องใช่แล้วค่ะนะคะ
อันนี้เป็นส่วนของห้องน้ำเนาะ
ใช่อันนี้คือมีโดยมีสองฝั่งของบ้านเลย
อื
ใช่
ม สวยมากนะคะ
สวยถือว่าสีสวยทุกคนลองดูเป็นมุมสูงได้
ได้
ว่าจะสวยมากนะคะแต่มุมข้างๆอาจจะมีข้าวเปลือกมีอะไรเพราะว่าดูเก็บเกี่ยวนะช่วงนี้
ให้ดู ใช่ค่ะ เนาะจะได้เห็นพวกหลังคาอะไรเงี้ยก็เออจากร้านเราหมดเนาะพี่เพชร
ใช่แล้วก็ดูเป็นแนวทางได้เลยนะคะทั้งตัวเขาเรียกอะไรอ่ะเนี่ยระแนงปะ
นะคะ ระแนงเชิงชายเหรอ
เนี่ยจากน่าจะเชอร่าไหมถ้าไม่
เชอร่าคิดว่าน่าจะเชอร่า
ผิด เออเนี่ยนี่สวยนะดูดิ
สวยมาก
ตัวฝ้า
นะคะ
สวยมาก
ก็นะคะโอ้โฮเรียกได้ว่าลูกค้าเนี่ยใช้ ครบวงจรจากร้านเจริญสุขเลยนะคะทุกคนค่ะ
ใช่แล้วนะคะก็นี่แหละใครที่
ค่ะ
อยากทำบ้านนะคะแล้วก็ยังไม่มีไอเดียเนาะก็ดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้นะคะเราก็มีในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การรีวิวบ้านลูกค้านะคะที่ลูกค้าเนี่ยไว้วางใจซื้อสินค้าจากร้านของเรานะคะหลังนี้ก็
ค่ะ
100% เลย
100% นะคะ
นะคะซื้อทุกอย่างเลยนะขอบคุณคุณลูกค้ามากๆเลยวันนี้มา
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะลูกค้า
ที่ประคำเลย
ใช่นะคะทุกคนค่ะ
นะคะซึ่งเดี๋ยวปิดท้ายกันด้วยภาพมุมสูงนะคะของบ้านหลังนี้สวยๆนะคะก็ใครชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเดี๋ยว
สวยๆเลย ค่ะ
EP หน้าเราสองคนจะไปดูบ้านที่ไหนอีกก็
ค่ะ ค่ะ
ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ EP นี้เราสองคนนะคะขอตัวลาไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ